สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์รายการ British Open สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เดอะเซ็นทัวร์ เมืองเชลเทอร์แฮม ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง ไรอันเดย์เอาชนะมาร์คอันเลน สิบต่อเจ็ด เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม มาร์คเซลบี้ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล โดยแต่ละรอบจะเป็นการจับฉลากประกบคู่แข่งขันแพ้ตกรอบ ผลการแข่งขันรอบ หกสิบสี่ คนใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาลีคาร์เตอร์เอาชนะชูศรี สี่ต่อศูนย์ เฟรม อาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไลอันเดย์กับทอชวนลง มาไห่หลงเอาชนะโมฮัมเหม็ดอิบราฮิม สี่ต่อศูนย์ เฟรม มาไห่หลงผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับฮัมมัดเมอา โอลิเวอร์ไลส์เอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โอลิเวอร์ไลส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเหอกุ้ยเฉียงกับมูฮัมหมัดอาซิฟ หยวนซี่จุนเอาชนะเบนมือเทน สี่ต่อศูนย์ เฟรม หยวนซี่จุนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับฮอสเซนวาฟาอี เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะหลิวเห่าเทียน สี่ต่อสาม เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างสจวตบิงแฮมกับไอพิซิงชาดา อามัดเมอาเอาชนะจัดทัม สี่ต่อสาม เฟรม โดยไปตัดสินกันที่ลูกดำลูกสุดท้ายในเกมที่เจ็ด ปรากฏว่าจัดทัมแทงพลาดไปจ่อ ปล่อยให้อามัดเมอาเก็บแต้มเก็บเกมเอาชนะไป อามัดเมอาผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับมาไห่หลง เบอร์กันโอเบียนเอาชนะหมูปากน้ำ Noppon Saengkham สี่ต่อสอง เฟรม เบอร์กันโอเบียนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับแมทธิวสตีเวน ฮอสเซนวาฟาอีเอาชนะโอลิเวอร์บาว สี่ต่อสอง เฟรม ฮอสเซนวาฟาอีผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับหยวนซิจุน มาร์คเจวิลเลียมส์เอาชนะสตีเฟนแม็กควาย สี่ต่อสอง เฟรม มาร์คเจวิลเลียมส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแกรี่วินสันกับคริสเวกิน สกอตต์โดนัลสันเอาชนะเลียมเกแฮม สี่ต่อศูนย์ เฟรม สกอตต์โดนัลสันผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจอห์นฮิกกินกับล็อบบี้วิลเลียมส์ จูเลียนเลกเลิร์ดเอาชนะเจมี่โจนส์ สี่ต่อศูนย์ เฟรม จูเลียนเลกเลิร์ดผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างดิงจุนฮุยกับหลิวฮองยู สีเจียฮุยเอาชนะนีลโรเบอร์สัน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โดยสีเจียฮุยแทง century break หนึ่งร้อยเจ็ด แต้ม ปิดท้ายสั่งลานีลโรเบอร์สัน สีเจียฮุยผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับเทียนเพงเฟย แมทธิวสตีเวนส์เอาชนะเคนโดเฮอร์ตี้ สี่ต่อสาม เฟรม แมทธิวสตีเวนส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับเฟอร์กันโอเบียน แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะโรเบิร์ตมิลกินส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไคเลนวินสันกับมาร์คอัลเลน แกรมดอตเอาชนะแอนดี้ฮิกส์ สี่ต่อสอง เฟรม แกรมดอตผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเดเดนเวลส์กับแอชลีย์คาร์ตี้ จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะอูยี่เจ๋อ สี่ต่อสาม เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างทอมฟอร์ดกับแอชลีย์ฮูกิล แจ็คเลซอสกี้เอาชนะชอนเมอร์ฟี่ สี่ต่อสาม เฟรม แจ็คเลซอสกี้ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแมทธิวเซลกับแซคชัวตี้ แกลลี่วินสันเอาชนะคริสเวกกิน สี่ต่อสาม เฟรม แกลลี่วินสันผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับมาร์คเจวิลเลียมส์ เซียวโกตงเอาชนะแอนโทนีแฮมิลตัน สี่ต่อศูนย์ เฟรม เซียวโกตงผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเดวิดเกสกับแซนเดอร์สันแลม รอดรอเออร์เอาชนะโดมินิกเดล สี่ต่อหนึ่ง เฟรม รอดรอเออร์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างฟางเซงอี้กับลอสเมอร์ และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด เดนเนเวลส์แทงไว้ หนึ่งร้อยสามสิบหก แต้ม ในนัดที่เอาชนะจอร์แดนบาว สี่ต่อสาม เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ผู้ที่ตกรอบ หกสิบสี่ คน รับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน มีเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ